สวัสดีครับ SR ครับสติมาปัญญาเลิศเกิดผลงานครับ เข้าสู่กิจกรรม COP สัปดาห์ที่ 9 นะครับปลุกพลังภายในด้วย 9 วิธีคิดนะครับ ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงจะเดินกับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา พี่แจ๊ดกล่าวไว้นะครับแล้วผมจะมาแชร์ เกี่ยวกับเรื่อง 9 วิธีปลุกพลังนะครับ เพื่อนๆลองคิดตามระหว่างรอว่า เพื่อนๆมีวิธียังไงบ้างในการปลุกพลังภายในของเรานะครับ ว่าตรงกับสิ่งที่ผมจะนำเสนอหรือเปล่า โอเค ปลุกพลังภายในด้วย9วิธีคิดนะครับ1. มองโลกในแง่บวก ความคิดของเราอะครับ จะเป็นต้นทางของการกระทำและคำพูด ยิ่งถ้าเราคิดบวกเราก็จะเจอแต่สิ่งบวกบวกบวกคิดลบเราก็เจอลบลบลบทั้งในเรื่องการทำงานและในเรื่องชีวิตส่วนตัวครับ 2. สร้างกำลังใจให้ตนเองเสมอจริงๆศักยภาพในตัวเราอะครับที่เรานำมาใช้เนี่ยจริงๆเรามีมากกว่านั้น อย่างดูหนังสงครามสมัยก่อนที่แม่ทัพจะออกมาปลุกใจนักรบ ว่าสู้เพื่ออะไรเหมือนให้ฮึกเหิมอะครับแต่ปัจจุบันเราคงไม่ได้ออกรบลักษณะนั้นเราคงต้องสร้างกำลังใจตัวเองบิวจากภายในเราครับ 3. จัดสรรเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญ เวลาเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดดังนั้นเราต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม เพื่อนๆอาจจะเคยฟังทฤษฎี 80-20 ยกตัวอย่างถ้าเกิดเทียบกับลูกค้า 10 รายจะมี2ราย ที่เจนยอดขายให้เรา 80% ถ้ามี20รายก็จะมี4รายที่เจนยอดขาย 80% ให้ความสำคัญ ควรทำอันไหนเป็นเหมือนเรียง priority อะครับ 4. ตั้งเป้าเรื่องสุขภาพให้เป็นเรื่องสำคัญ จากที่ผมเคยแชร์เรื่อง4อไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยลองไปใช้ปฏิบัติบ้างหรือยัง สุขภาพนี่เป็นพื้นฐานในทุกๆเรื่องทั้งเรื่องการงานและเรื่องส่วนตัวอย่าลืมให้ความสำคัญนะครับ 5. ฝึกสติสมาธิให้รู้อยู่กับปัจจุบันสติมาปัญญาเลิศเกิดผลงาน ในทุกๆวันที่เราเผชิญนะครับมีทั้งเรื่องทุกข์สุข เพื่อนๆน่าจะเคยเป็นณวันที่มีอะไร ปัญหาหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนในการคิดการตัดสินใจจะทำให้ประสิทธิภาพลดลงยังไงสตินี่แหละครับตามหลักพุทธเราเนี่ยครับ จะช่วยทำให้เราผ่านไปได้อย่างด้วยดีครับ 6. ปล่อยให้อุปสรรคเข้ามาเป็นความท้าทายมาสิกลัวอะไร ในตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับยิ่งมีตำแหน่งสูง ปัญหาและอุปสรรค ต้องแก้มากมากกว่าดังนั้นเนี่ย เมื่อเรา แก้ปัญหาหรืออุปสรรคได้เนี่ยร่างกายเราหัวใจเราเนี่ยจะแกร่งขึ้นเจอปัญหาเดิมๆเรารู้ว่าเราต้องจัดการยังไงเจอปัญหาใหม่เราก็พร้อมสนุกกับมันเพื่อเรียนรู้สุดท้ายมันคือการพัฒนาตัวเราเองครับ 7อย่าขี้เกียจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วเรียนรู้อย่างเต็มใจ เมื่อเรามีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตรงนี้ครับมันเป็นการเสริมพัฒนาตัวเราเองดังนั้นเนี่ยครับจงยินดีเมื่อได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ 8สร้างความสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้าง ในทุกๆกิจกรรมของเราครับต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง ก็ต้องมีรู้จัก give and take เพราะผมลองปฏิบัติแล้วคือเราต้องทำด้วยความเต็มใจนะครับเราจะทำว่าเราจะหวังผลประโยชน์อะไรจากเขาเราทำด้วยความเต็มใจสุดท้ายครับสิ่งดีๆจะได้รับกลับมาเองครับ 9ไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆเปิดใจกับแนวทางใหม่ๆวิธีการเก่าๆครับกับ เงื่อนไขเก่าๆอาจจะสำเร็จแต่สุดท้ายครับเมื่อเจอเงื่อนไขใหม่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับ ลองเปิดใจรับแนวทางใหม่ๆมีการแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนทัศนคติกับผู้คนตรงนี้ครับบางครั้งเราจะได้ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวและสามารถนำไปต่อยอดได้ครับ ก็จะเป็น 9 วิธีในการปลุกพลังภายในครับ ก็ยังไงเดี๋ยวฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ก็เรียงตามอาวุโสเหมือนเดิมครับ
ครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับป๊อกที่แชร์แนวคิดที่ดีๆ ที่คิดว่าสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ลองไปปฏิบัตินะครับ ก็ just do it now ครับ ลองมือทำเดี๋ยวนี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ตามผมนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปดีๆนะครับแต่ว่า ทั้งหมดนี้ที่ กล่าวมาหรือคลิปอะไรที่ลงในโลกโซเชียลทุกอย่างเนี่ย มันก็ต้อง แยกแยะเนาะสิ่งไหนดีคนไหนพูด ต้องดูที่ตัวบุคคลที่บุคคลนั้นพูดด้วยว่าบุคคลนั้นเนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีหรือเปล่ามีการกระทำที่ดีหรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่ว่าคิดบวกตลอดหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามทั้งหมดแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเรื่องของศีลธรรมจรรยาบรรณในเรื่องของกรอบกฎหมายนะฮะอันนั้นมันก็ ผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่โอเคมันเป็นข้ออ้างที่เอามาอ้างกันไปเรื่อยๆนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ก็เป็นคลิปที่ดีเลยค่ะก็คือควรที่จะเอาหลักแต่ละข้อที่พี่ป๊อกว่าค่ะเอามาพัฒนาแล้วก็เอามาฝึกใช้เป็นแรงให้กับตัวเองในการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะมาไล่ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ9เลยครับผม ผมชอบ <laughs> ข้อ1ครับมองโลกในแง่ดีนะครับผมคือมาตามหลักความของพุทธนะครับผมคิดดีพูดดีทำดีครับผม เรื่องข้อที่2นะครับผมถ้าเปรียบจากหนังของผมก็คือพระเจ้าตากเลยครับผมที่กรุงอยุธยากรุงธนบุรีครับผม ข้อ3ก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการจัดการนะครับผมการ manage ของแต่ละตัวเองครับ80 20เนี่ยครับ4 target นะครับผม ของพี่ 4ออย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วผมได้เอามาใช้คือการ exercise ที่ไม่ให้น้ำหนักตัวเองไปถึง80ครับผมแล้วก็การกินทุกเย็นก็ผมจะน้ำเต้าหู้เงี้ยครับผมลดพวกแป้งไข แป้งน้ำตาลครับผมน้ำหวานเนี่ยบิ๊กเนี่ยเลิกแล้วครับตอนเย็นนะเฉพาะตอนเย็น ข้อ5ฝึกสติใช่ไหมและสมาธิคือผมที่ผมทำอยู่ก็คือทุกวันพระนะนี่อันนี้เรื่องจริงผมจะสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิทุกวันพระครับผม ข้อที่6อุปสรรคอันนี้เจอทุกวันอยู่แล้วทุกคนด้วยก็ต้องเจอครับมันอยู่ที่การ reflect ครับเราจะตอบสนองแต่ละเหตุการณ์อย่างไรในการแก้ปัญหาของแต่ละบุคคล ข้อ7อันนี้เห็นด้วยครับอย่าขี้เกียจทุกอย่างมันต้องฝึกฝนและพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอย่างที่น้องออฟเคยบอกครับความรู้ไม่มีสิ้นสุด ข้อ8ความสัมพันธ์นะ give and take อย่าลืมบอกน้องโบนะครับผมไม่ลืมครับเดี๋ยวน้ำปั่นโบเมลดาโอเคนะชาเย็นปั่นนะครับผมข้อ9การไม่ยึดติดก็ตามหลักพระพุทธศาสนาครับอนัตตาไม่มีตัวตน ฝากด้วยครับ24พฤษภานะครับผมเพลงของ X อะไรนะ JSPP 100 ล้านวิวครับผมขอบคุณมากครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณคลิปดีๆจากพี่ป๊อกมาปลุกพลังในตอนเช้าเนาะ สำหรับออฟก็เอามาใช้หลายๆหัวข้อว่าเอามาใช้คือแบบอย่างแรกคือการเรียนรู้คือต้นทุนเราไม่ได้มีเหมือนคนอื่นอันเนี้ย เราอะต้องไปแสวงหาความรู้เพื่อที่จะให้ไปคู่คนอื่นได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆเวลาที่แบบเจอปัญหาเจออุปสรรค เจออะไรแล้วแบบเครียดๆออฟอะใช้วิธีว่าเฮ้ยเราเป็นคนชอบ อะไรสวยๆงามๆชอบแบบ ทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ทุกเช้าก่อนออกไปทำงานถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงทำงานจริงๆค่ะ <laughs> ต้องหาอะไรที่ตัวเองชอบแล้วก็ทำมันทำให้สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ครับ ก็หลักๆส่วนใหญ่ก็เพื่อนเพื่อนๆก็มีการนำไปใช้ปฏิบัติอยู่แล้ว อาจจะมีเสริมที่มีเรื่องการกลั่นกรอง น้องออฟก็มีเรื่องปากแดง ต้นก็ทำหลายอย่าง แต่ว่าต้นไอตัวที่ซื้อน้ำมาเดี๋ยวน้องโบเอา book bank เพราะตอนนี้เป็น social distancing น้องโบส่ง book bank มานะ ส่วนเลขาบอกว่าจะเอาไปพัฒนาก็โอเค ก็ภาพรวมก็คือทุกคนได้เผชิญได้ปฏิบัติบ้างอยู่แล้ว แต่ อย่างที่เคยแจ้งไปยิ่งฝึกฝนบ่อยๆทำซ้ำจะเกิดเป็น mindset ครับ ก็พัฒนากันต่อไปครับ สู้ต่อไป 6 ยอดมนุษย์ครับ ก็มีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
เพลงอะไม่ทิ้งท้ายด้วยเพลงเหรอ
เพลงเหรอเอาเพลงอะไรดีอ่ะมีเมียแก่อ่อนฝ่าแม่ปีเดียว
ร้องเพลงอีกสักเพลง
โอเคไหมโอเคพอนะ โอเค งั้นตามนี้ครับ สวัสดีครับ